สวัสดีค่ะ พี่นุ้ยแนะนำนะคะ วิธีทำขาปิ่นโตแบบง่ายๆนะคะ แบบละเอียดเลยนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วิธีทำขาปิ่นโตนะคะ และอุปกรณ์นะคะ มีก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เริ่มต้นนะคะ อุปกรณ์จะมีลวดนะคะ เป็นลวดเส้นเล็กเนาะ ประมาณนี้นะคะ เป็นสีทองนะคะ แบบในรูปเลย ต่อไปอุปกรณ์นะคะ ก็จะเป็นดิ้นนะคะ ขนาดนี้นะ จะเป็นเส้นใหญ่ก็ได้ เส้นเล็กก็ได้นะคะ ที่ใช้ลวดสอดเข้าไปข้างในได้นะคะ ความยาวก็ตัดเท่ากันนะคะ เท่ากับลวดเลย คือประมาณ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะคะ รอย ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือ เอ่อ มีดอกดาวดินนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะสองดอกต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขานะคะ แล้วก็มี ดอก เอ่อ โดนัทนะคะ จะเป็นโดนัทสีทอง โดนัทคลาสสีตามรูปนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวครอบกระหนกนะคะ แบบนี้ตามรูปนะคะ ถ้าใครหาอุปกรณ์ไม่เจอก็ทักมาที่ข้อความได้เลยนะคะ เราจะเอาลวดนะคะ สอดเข้าไปในดิ้นนะคะ ที่พี่นุ้ยตามภาพเลยตามคลิปเลยนะ ทำตามคลิปไปได้เลยนะคะ สอดเข้าไปก่อนนะคะ พอเราสอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแต้มกาวตามรูปเลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงดิ้นเข้ามานะคะ เราจะแต้มกาวนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังทั้งสองด้านเลยนะ พอเราแต้มกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หมุนปลายให้แหลมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ ทำตามรูปเลย หมุนให้แหลมเลยค่ะ ดึงใยกาวออกนะคะ ปลายมันจะแหลมแล้วเวลาแบบเนี้ยค่ะ มันจะสอด เอ่อ ดอกดาวดินได้ แล้วก็ตัวครอบได้นะคะ จะเป็นทั้งหัวทั้งท้ายนะ ต่อไปเราก็เริ่มร้อยนะคะ เริ่มต้นด้วยดอกดาวดินนะคะ แล้วก็เป็นครอบกระหนกค่ะ ต่อด้วยเป็นโดนัทสีทองนะคะ แล้วก็เป็นโดนัทสีค่ะ เราก็เริ่มร้อยไปเรื่อยๆนะคะ จนอุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะคะ ต่อชิ้นน้ำมันหมดนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ ตามรูปเลยค่ะ พอเราเริ่มร้อยครบแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปวัดค่ะ วัดขนาดขาทั้งสองข้างนะคะ ข้างละสิบเซน พอเราไปวัดแล้วนะคะ พอเราวัดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ดอกดาวดินนะคะ หัก หักลวดนะคะ แบบนี้เลย แบบตามรูปนะคะ พอเราหักลวดนะคะ เราก็ เริ่มใช้ครีมนะคะ ครีมที่พี่นุ้ยใช้นะคะ จะเป็นครีมตัวเหลืองแบบนี้นะคะ การดัดลวดนะคะ เราก็ดัดตามรูปได้เลยนะคะ เราจำไว้ว่าลวดนะคะ เราใช้ขนาดไล่ตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่อยู่ตรงขนาดไหนนะคะ ตรงมุมโค้งๆเนี่ยค่ะ มันจะเท่ากันนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ถ้าเราเล็กอีกข้างหนึ่งเล็ก อีกข้างหนึ่งม้วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่เท่ากัน นะคะ แล้วก็จำประมาณว่ากะไว้ว่าอันไหนนะคะ ใช้เล็กหรือใช้ใหญ่ แล้วเราก็มาดัดขาค่ะ ว่า เออขาทั้งสองเท่ากันไหมนะคะ ถ้ามันไม่เท่าเราก็ตัดออกได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสว่า อุ๊ย ทำไมขาอีกข้างสั้นอีกข้างนึงยาว ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าบางอันถ้า ดิ้นตัวไหนมันแตกเราก็แต้มกาวใหม่ได้นะคะ เพราะตัวนี้เราจะทำเผื่อไว้แล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตกแต่งนะคะ จะเป็นปิ่นโตสองชั้นสามชั้นตามรูปนี้นะคะ หรือจะไปติดโถหม้ออวยก็ได้นะคะ ได้หมดเลย ทำออกมาแล้วก็จะดูสวยหรูหราแบบนี้นะคะ ใครสนใจอุปกรณ์ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านพี่นุ้ยขายริบบิ้นและอุปกรณ์ราคาถูกจ้า